คอนกรีตนะครับที่มีความยาวตั้งแต่ประมาณสักสี่เมตรขึ้นไปเนี่ยแนะนำให้พี่เขาใช้เหล็กประกบคู่กันอย่างนี้ใช้หน้าตัดเหล็กกล่องสามนิ้วคูณสามนิ้วก็ได้นะครับ ส่วนเหล็กประกบคู่อันนี้ หนึ่งจุดสอง ก็ได้ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับความหนามันก็พึงพิจารณาก็คือว่าเอาเหล็กอะไรมาทำก็ได้ให้หน้าตัดมันกว้างขนาดนี้แล้วก็ไม่แอ่นกลางไม่ตกท้องช้างและอย่าเล่นหนาเกินไปเพราะเล่นเล่นหนาไอตัวเครื่องนี้ก็ต้องเร่งเครื่องแรงขึ้นเพื่อที่จะสู้ท่อนเหล็กที่มันหนาเกินไปให้มันสั่นส่วนใต้เครื่องนะครับมันจะมีน็อตอยู่สามรูนะครับ ไอเครื่องเนี้ยจะมาใส่กับตัวนี้พอใส่เครื่องตัวนี้เสร็จปั๊บถ้าพี่ไม่มีแผ่นเพจเหล็กอะแดปเตอร์อย่างนี้พี่หาแผ่นเหล็กตรงๆมาก็ได้ครับเชื่อมแปะนี้ปักเข้าไปขึ้นมาไอแผ่นเหล็กตรงนี้ตรงๆอย่างเงี้ยอาจจะเจาะรูตำแหน่งสามรูแล้วก็มาลอยน็อตใส่กันพี่เอามาประทับมาวางเสร็จปั๊บให้ตุ้มเบี่ยงตัวแดงเนี้ยมันอยู่เหนือท่อนเหล็กเสมอถ้าสมมติใส่ใส่กันเสร็จปั๊บก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็จะถ้าพี่เป็นเหล็กตรงพี่จะใส่ประมาณนี้ ก็เชื่อมติดด้านหลังนี้แหละอย่างของผมเนี่ยทำแผ่นเพจเหล็กอะแดปเตอร์นะครับพี่เอาเหล็กตัวสีเทาเนี่ยขันน็อตออกก่อนนะแล้วก็มาเชื่อมแปะด้านด้านนี้นะครับตัวเหล็กเทานะ นะครับแล้วก็ไอตัวสีแดงเนี่ยสามรูที่เจาะไว้ให้แล้วเนี่ยพี่ก็ไปใส่ใต้ ใต้เครื่องสามอันสามรูตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็มาขันน็อตใส่ทีนี้เทคนิคก็คืออ่าน็อตตัวเมียเนี่ยเวลาเราปกประกบไปอย่างนี้เสร็จปั๊บไอ้น็อตตัวเมียที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้น็อตตัวเมียมันอยู่ข้างบนเพราะเวลามันมันคลายตัวหรือว่าคลอนเนี่ยเราจะได้เห็นน็อตตัวเมียมันดิ้นก่อน ขนาดไหนก็กะว่าไอ้ตุ้มแดงๆเนี่ยฮะมันอยู่เหนือสูงอย่าชิดเกินไปนะครับแล้วก็ให้มันโผล่ประมาณสักประมาณสัก สี่เซนห้าเซนประมาณนี้นะครับอ่าโอเคเพื่อที่จะให้พวกเศษก้อนหินเศษขี้ปูนเวลามันติดอยู่ใต้ใต้เนี่ยมันจะได้ล้างสะอาดได้ง่ายเครื่องยนต์นะครับเบื้องต้นอ่ะด้านล่างเนี่ยพี่เดี๋ยวพี่คลายไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นฝาครอบ พี่ล้างให้ลูกน้องอย่าระวังอย่าให้มันบุบนะครับเนี่ยอันนี้ขนาดน้องวางวางแล้วเศษสีบ่อยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าลูกน้องพี่อาจจะวางไปเสร็จปั๊บมันไปวางกระแทกบนแบบหล่อแบบอะไรแล้วมันดุ้งเข้ามันบุบเข้ามันไปขัดกับตัวตุ้มเบี่ยงทันที มันจะมีจานจานเบี่ยงอยู่ข้างในถ้ามันบุบเนี่ยไอเนี้ยมันก็จะไปขัดแล้วพี่ก็จะเร่งเครื่องไม่ได้ นะครับก็ระวังนะครับถ้ารู้ถ้าเห็นมันบุบปั๊บก็ให้ลูกน้องถอดมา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 เคาะเอานะครับแต่ถ้ามันทะลุมันอะไรก็สั่งอะไรมาเราก็ได้นะครับเดือนสองเดือนอ่าเดือนหน่อยๆก็คลายน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็เบ้าออกมาแล้วก็มาทาน้ำมันจระบีป้องกันสนิมวิ่งเข้าตลับหาลูกปืนแค่นั้นเองการปรับระดับแฮนด์นะครับก็ให้ลูกน้องเนี่ยทิ้งแขนลงตรงนี้พอดีแล้วก็ดึงถอยหลังได้นะครับอย่าไปตั้งชันมากเพราะตั้งชันมันจะเมื่อยตรงนี้นะครับ เริ่มต้นสตาร์ทพี่แยกน้ำมันตรงนี้ออกก่อนแยกแยกแยกเพื่อดึงน้ำมันเนี่ยเข้าคาบูนะครับ แล้วก็ก้านโช้คถ้าดันตามลูกศรอย่างนี้ไปแสดงว่าอย่างนี้เปิดโช้คดันมาฝั่งนี้คือปิดนะครับถ้าเครื่องเย็นแยกเปิดโช้คเติมคันเร่งนิดนึงนะครับ โอเคอันนี้ก็ ปุ่มดับอันนี้คือปุ่มดับ อ่าง่ายๆเลยเติมน้ำมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ มิลลิลิตรทุกๆการใช้งานสิบชั่วโมงไม่เกินสามสิบ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนรับประกัน